สวัสดีครับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆลูกหลานทั้งหลายวันนี้วันศุกร์ ที่สิบห้าพรุ่งนี้วันหวยออกวันที่สิบหกแต่เพิ่มวันที่สิบหกเป็นวันเสาร์ลุงวันไม่ได้ขายไปแล้วไงนะก็ลุงวันอ่านก็ดูมีครอบครัวหนึ่งนะผู้หญิงเป็นคนไทยแล้วก็มีลูกเป็นลูกครึ่งแล้วก็พ่อนี่เป็นป่วยเป็นสมองเสื่อมแล้วก็ต้องกลับประเทศรักษาประเทศไทยไม่ได้หรือยังไงไม่รู้นะไอ้ background นี่ลุงวันไม่รู้รู้แต่ว่าตอนนี้ พ่อเริ่มเป็นสมองเสื่อมก็ไปมาหาสู่กันนี่มันก็คงลำบากเพราะว่าเขาไม่ได้จดทะเบียนกัน ลุงวันเห็นแล้วลุงวัน สงสารกรณีนี้นะที่ลุงวันพูดถึงก็คือโรคสมองเสื่อมเนี่ยบางทีมันทำอะไรก็ไม่ถนัดนะบางทีจำลูกเมียไม่ได้หรือจำเหตุการณ์ไม่ได้หรือจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ย สักวันหนึ่งลุงวันก็ ก็เตรียมใจไว้แล้วที่จะเป็นเจอสภาพนั้นนะนะแต่เผอิญเนี่ยในอดีตเนี่ยลุงวันโชคดีที่แม่นี่ไม่ได้เป็นโรคสมองเสื่อมไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ไม่ได้เป็นโรคความจำบกพร่องอะไรเงี้ย ก็ทำให้เห็นว่าบางทีเนี่ย ของลุงวันนี่มันยังดีนะอย่างน้อยก็ยังมีลูกหลานที่อยู่ในประเทศไทย แต่ถ้าเป็นคนที่ต้องมีลูกหลานอยู่ต่างประเทศ จะไปหาก็ไม่ได้เพราะว่าสตังค์ไม่มีสตังค์น้อย จะให้เขามาหรือเขาก็จำอะไรไม่ได้เดินทางคนเดียวไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยลุงวันว่ามันเป็นการพลัดพรากที่น่าเศร้านะแล้วก็ข้อสำคัญก็คือเขาไม่ได้จดทะเบียนกันอย่างเงี้ย ก็คือแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาก็อยากจะให้รับรองบุตรลุงวันไม่แน่ใจว่าเขาเป็นความจำเสื่อมทั้งหมดหรือบางส่วนหรืออะไรเงี้ยนะ แต่กรณีลุงวันว่า ลุงลุงวันก็ไม่ได้คิดว่าเป็นโศกนาฏกรรมนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกันในชีวิตใครบางคนลุงวันได้แต่ สงสารได้แต่เวทนาแต่บางทีเขาก็ไม่อยากให้เกิดหรอกเขาก็ไม่ต้องการให้เกิดหรอกแต่ว่าเขาก็อยู่ด้วยกันดีๆนี่แหละแต่ว่าเผอิญ ต้องมีอันพลัดพรากกันด้วยโรคภัยไข้เจ็บ นี่ลุงวัน ไปเจอไอ้นั่นน่ะเจอข่าวข่าวที่เกี่ยวกับ บ้านพักของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะ ลุงวันก็สนใจนะ ลุงวันก็ถามว่าอยากไปอยู่ไหมบางทีพอถึงตอนแก่นะลูกเต้าเขาก็ไม่ไม่ได้มาดูแลจริงอยู่แล้วก็เราก็มีบ้านมีช่องของตัวเองนะ แต่ว่า ถ้าถ้าไปอยู่แบบนั้นนะมันเหมือนจะใกล้โรงพยาบาลมันเหมือนจะมีที่รักษาพยาบาลเหมือนที่ ดูแลโรคเฉพาะนะ เพราะลุงวันก็ไม่แน่ใจว่าลุงวันจะเป็นหรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็น ลุงวันก็ยังไม่ได้วางแผนอะไรแต่ว่าก็บอกแม่บ้านนะว่า เอ่อถ้าเป็นนะ ก็ ดูแลกันไปตามมีตามเกิด ใช่ไหมแต่ถ้ามีถ้ามี ถ้ามีโรงพยาบาลที่เขาทำเป็นเฉพาะอันนั้นแต่ตอนนี้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเนี่ย ของนายแพทย์เหรียญทองนะ ท่านก็ท่านก็ทำไว้ดำริจะทำที่ปากช่อง เอ่อทำเพื่อคนชราคนที่ไร้ญาติขาดมิตร นะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายไม่มากอะไรเงี้ย เอ่อพอแก่มาทุกคนเนี่ยบางทีเนี่ย เขาก็อยากจะอยู่ใกล้หมอ ถึงถึงแม้ลุงวันจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแล้วนะแต่ว่าก็เตรียมใจไว้นั่นแหละว่า เออถ้าเกิดว่าเรามีทางเลือกทางไหนมั่งที่ไม่จะไม่ต้องลำบากลูกหลาน คือลูกหลานไม่ต้องมานั่งเที่ยวไล่เที่ยวคือ ก็คือทำงานก็ไม่ได้ทำก็เหมือนอย่างที่ลุงวันบอกนะเคยพูดเสมอว่าบางทีคนเราเนี่ย เออถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันเหมือนคนเดียวเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยมันไม่ได้ป่วยคนเดียวแต่มันเหมือนจะเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งบ้านอะไรไอ้คนนึงก็ต้องไปเยี่ยมไอ้คนนึงก็ต้องไป ดูแลทำงานทำการก็ไม่ ไม่คล่องไม่อะไรเงี้ย อืม ลุง ลุงวันว่า นะถ้า ถ้าเลือกได้ก็ไม่มีใครอยากเป็นไม่มีใครอยาก ป่วย แต่ว่ามันเลือกมันเลือกไม่ได้หรอกโดยเฉพาะไอ้ไอ้โรคสมองเสื่อมปัจจุบันเนี่ยมันก็เริ่มเป็นมากขึ้นนะลุงวันก็ไม่ ลุงวันก็ไม่ได้ศึกษาว่าส่วนใหญ่มันเกิดจากอะไรนะ แต่ว่าเอ่อลุงวันก็เตรียมพร้อมถ้ามันจะเกิดกับเราเนี่ยนะ เอ่อ ลุงวันได้ข่าวโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเขาเตรียมจะสร้าง ในระยะในระยะในระยะเริ่มต้นนี่เขาก็จะต้องสกรีนคนคนที่ต้องการอยู่จริงๆไม่ใช่ไปเที่ยวหรือคนที่จำเป็นจริงๆอะไรเงี้ย เพราะว่า บ้านพัก nursing home เนี่ยมันไม่ใช่โรงแรมมันไม่ใช่รีสอร์ท แต่มันเป็นสถานที่พักฟื้นเป็นสถานที่รักษาของคน เเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็แก่แก่ชราภาพอะไรเงี้ย เพราะงั้น ปัญหาของ nursing home มันก็เหมือนกับทุกประเทศอะถ้าเกิดดีๆราคาไม่แพงทุกคนก็อยากไปอยู่ คือทุกคนก็อยากจะสันโดษนะไม่อยาก ไม่อยากที่จะอยู่บ้านรวมกับลูกหลานอะไรเงี้ยมี แต่ของลุงวันเนี่ยมันไม่ใช่กรณีนั้นลุงวันกรณีที่ลุงวันอยากไปอยู่ก็คือว่า เหมือนกับถ้าเกิดว่าเป็นอัลไซเมอร์ลุงวันไม่อยากให้เป็นภาระลูกหลานเป็นภาระลูกเมียอะไรเงี้ยให้ไปเยี่ยมเป็นครั้งคราวดีกว่าอะไรประมาณนั้นแหละ นะลุงวันก็คิดจะจองอยู่เหมือนกันนะจองสองคน นะเพราะว่า อีกคนหนึ่งเขาก็จะได้อยู่เป็นเพื่อนเราได้หรือเราอยู่เป็นเพื่อนเขาได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยขนาดนั้นเราก็เป็นเพื่อนเขาไม่ได้หรอก แล้ววิธีลุงวันนี่ก็นี่แหละก็ลุงวันก็กำลังมองมองอยู่ถ้าเขามีโครงการ ถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ลุงวันก็อยากไปอยู่ แต่ว่าการจะอิสระมันไม่อิสระมากเหมือนกับที่บ้านเราหรอกนะแต่ว่าถ้าเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ย เราก็ไม่รู้จะอิสระไปยังไงไปทำไมเพราะว่าตอนนั้นเราไม่รู้ตัวแล้วไงเราเราจำใครไม่ได้แล้วอะไรแล้ว เราจะไปขี่จักรยานก็ไม่ได้จะไปขับรถก็ไม่ได้เพราะมันลืมอะไรอย่างเงี้ยก็ ลุงวันได้ฟังข่าวของ น้องที่เขามีสามีที่เป็นชาวสวีเดนหรือเดนมาร์กน่าจะเดนมาร์กนะ ลุงวันก็สงสารเขานะ จริงอยู่ครอบครัวมันต้องมีการพลัดพรากนะทุกข์มันเกิดจากการพลัดพรากนั่นแหละก็คือเป็นทุกข์ เพราะงั้นลุงวันก็นะก็เตรียมใจไว้ถ้าเกิดเราเป็นเราก็ต้องพลัดพรากกับใครสักคนถึงไม่ไม่ไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ถึงไม่ได้เป็นความจำเสื่อม แต่เราก็ต้องพลัดพรากสักวันหนึ่ง แต่นี่มันเกิดเป็นการพลัดพรากก่อน ก็คือเรายังไม่ตายแต่ว่าเราเหมือนกับ เหมือนกับชีวิตที่เดินได้แต่ว่ามันไม่รู้เรื่องจำความไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นทุกขเวทนาอย่างหนึ่งนะ นะเพราะงั้น วันนี้คืนดีถ้าลุงวันไม่มีคลิปไม่มีอะไรมานี่แสดงว่าลุงวันไปแล้ว นะก็ลำลากันทุกครั้งก็เอาเอาวันนี้ลุงวันไปก่อนไว้คลิปหน้าแล้วลุงวันเข้ามาเจอกันใหม่ขอให้มีความสุขความเจริญไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนา ทำกิจการใดก็เจริญรุ่งเรือง นะใครที่แก่เฒ่าก็ขอให้เป็นอัลไซเมอร์หรือเป็นความจำเสื่อมช้าลงอะไรเงี้ยออกกำลังกายบ้างตามสภาพนะครับเอาวันนี้ลุงวันไปก่อนครับสวัสดีครับ